ดูท่าจะไม่จบกันง่ายๆกับกรณีที่ก่อนหน้านี้แซนวิศาพัชแจ้งความเอาผิดจินจรินทร์สามีของหนิงปณิตาในข้อหาหมิ่นประมาทเพื่อการโฆษณาแสดงความคิดเห็นในภาพที่หนิงได้แชร์โพสต์ภาพที่แซนถ่ายคู่กับกระติกอิสริอิศรินทร์ในอินสตาแกรมนะคะพร้อมบอกว่าจะเรียกค่าเสียหาย เจ็ดถึงแปด หลัก ต่อมาหนิงจินพร้อมทนายตั้มเดินทางไปยังสถานีตำรวจปทุมวันเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับแซนในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ล่าสุดกระติก อิจศรินทร์พร้อมทนายความเดินทางมายังสถานีตำรวจมีนบุรีเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับจินสามีของหนิงปณิตาข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา กรณีแสดงความคิดเห็นในภาพที่หนิงได้แชร์โพสต์ภาพที่แซนถ่ายคู่กับกระติกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและทำให้ประชาชนเข้าใจผิดโดยมีผู้กำกับสถานีตำรวจมีนบุรีสอบปากคำด้วยตัวเอง ด้านกระติกให้สัมภาษณ์ว่าที่ต้องมาแจ้งความเพราะโดนต่อว่าในอินสตาแกรมอย่างรุนแรงมาแล้วหลายครั้งทำให้บุคคลที่สามเข้าใจในตัวกระติกผิดแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่ว่างส่วนตัวมองว่าถ้าเห็นอะไรแล้วไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านไม่ควรออกมาทำแบบนี้ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้รับคำขอโทษหรือเรียกเงินเพราะตั้งใจแค่มาแจ้งความเอาผิดเท่านั้น ขณะที่ทนายความบอกว่าข้อความที่โพสต์เป็นลักษณะของการใส่ความความผิดชัดเจนไม่มีอะไรน่ากังวลถึงแม้ทนายษิทราจะบอกว่าคดีนี้ทางฝั่งเขาจะชนะแน่นอนก็ตาม
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ